วันอังคารที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับที่ เป็นวันสูญเสียนะ แล้วก็เป็นวันเกิด เกิดใหม่ ของความคิดความรู้สึกนะครับ แล้วหัวข้อที่เรียนในวันนี้ก็คือชีวิตคือการลงทุน นะครับ ก็สอดคล้องต้องกันเกี่ยวกับชีวิต เนื่องจากว่า ได้มีชีวิตของคุณครูสุภชัย นะครับหรือลุงนาที ก็ได้ ลาลับจาก โลกนี้นะครับจากชาตินี้ใน วันนี้ครับวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดเวลาประมาณ น่าจะสักบ่ายสี่โมงกว่าๆนะครับ เพราะว่า ทราบผล ก็ประมาณใกล้ๆใกล้ๆห้าโมงนะครับ แต่ในช่วงประมาณสักสี่โมงเย็นเนี่ยก็ยังทักทายกับ ลูกสองนะ หลานของแม่ออกกลับจากโรงเรียนทักทายอยู่นะ พอเขากลับมาประมาณสักสี่โมงนะ ก็ทักทายกันหลังจากนั้นก็ไปอาบน้ำในห้องน้ำนะ พี่ซิวกับบุญมีก็เห็นว่า นานผิดสังเกตนะ ก็เข้าไปเรียกนะ เข้าไปเคาะเข้าไปเรียกนะจนกระทั่งผลักเข้าไปเลยนะ ท้ายก็ ให้สัญญาณว่า ครูตายแล้วครับ <laughs> พอดีอุ้มอุ้มลูกมาพอดีนะ ลูกชายก็นอนไม่อิ่มร้องนะให้พาดบ่าเดินมา อืมก็โอ้ตายแล้วนะก็เลยไปแจ้งให้กับ คนในบ้าน เขาก็ไม่เชื่อนะเขาไม่ค่อยเชื่อ แล้วก็ขอให้พวกเราได้ ตั้งสมาธิส่งบุญนะครับ บุญที่เราก็พอมีอยู่บ้างนะฮะอุทิศบุญนะไปถึงคุณครูสุภชัย สุภชัย นิลวงศ์นะฮะ ผู้วายชนนะฮะดวงวิญญาณก็ ออกจากร่างไปแล้วล่ะนะแต่จะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยนะฮะอาจจะวนๆอยู่แถวๆนี้อยู่นะฮะ
นั่งไม่ได้ครับ
ก็ให้เราอุทิศบุญนะครับ ก็บอกว่าบุญกุศลที่ ลูกศิษย์ได้ทำที่กับผมได้ทำผมก็ขออุทิศนะครับให้กับคุณลุงให้กับคุณครู จงไปสู่สุคตินะจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้น นะฮะ ด้วยผลบุญของเราตั้งใจอุทิศบุญนะครับ แล้วก็ขออโหสิกรรม นะสิ่งที่ได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจก็ดีนะครับก็ขอให้ขออโหสิกรรม นะครับ สิ่งต่างๆที่ผ่านมาที่เราเคยถือโทษโกรธไม่พอใจก็ขออภัย นะครับ ให้อภัย ลงพร้อมกับอุทิศบุญไปให้ด้วยนะ นั่นเป็นการจากไป มันมันแป๊บเดียวนะ เห็นหน้ากัน นะ ลุงซิวพี่ซิวพี่บุญมีอยู่ใกล้ชิดนะทำงานด้วยกัน มาหลายวันนะครับ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะเห็นสภาพนี้ก็เกิดความรู้สึกว่า มันไวมาก เพราะฉะนั้นอยากให้เราได้สำนึกว่าเวลามันจะไปมันไปไวจริงๆนะแค่หยุดหายใจไปแข็งแล้ว นะฮะ ก็คงจะกว่าจะเห็น ก็ประมาณชั่วโมงนะนะประมาณหรือประมาณห้าสิบนาทีสี่สิบห้าสิบนาทีผมว่ามันเกินเนี่ยเพราะยังทักทายลูกซองตอนบ่ายสี่โมงอยู่ แล้วผมจับนาฬิกาดูที่ผมโทรมา เนี่ยโทรมาหาครูไอซ์เนี่ยคนแรกเนี่ยประมาณแค่เกือบเกือบห้าโมง สี่โมงห้าสิบ แล้วผมรู้ก่อนหน้านี้ประมาณสักสิบนาทีก็ผมรู้ประมาณที่ลุงที่พี่ซิวกับบุญมีไปเห็นเนี่ยนะฮะก็ประมาณ บ่ายสี่ บ่ายสี่สี่สิบประมาณนี้สี่สิบห้าสิบประมาณ เพราะนั้นจะประมาณไม่ถึงชั่วโมงหรอกนะฮะแต่คนเราเนี่ยหยุดหายใจไปสักสิบนาทีเนี่ย ใช่ไหม ก็ไปแล้ว นอกจากว่าตายแล้วฟื้น นะเหมือนเหมือนไอ้ บางคนนะฮะ กู้ภัยก็มากู้ภัยมาตำรวจมาโอ้ก็มากันพอสมควรนะก็ได้บันทึกวิดีโอทางโทรศัพท์มือถือเอาไว้ว่างๆก็คงจะเปิดดู นะฮะก็มากันนะครับในทางโลกก็ดูก็เป็นข่าวเป็นอะไรไปนะครับ ที่แรกก็นึกว่าเป็นเป็นสมาชิก ผู้สื่อข่าวก็มาคุยกับผมว่า เอ๊ะพี่ทำไมเด็กบ้านพักใจเป็นอย่างนี้เยอะบ่อยนะ ไม่ไม่ใช่สมาชิกตายบอกครูตายบอกนะครูตาย เข้าใจนึกว่าเป็นสมาชิกตายครั้งหนึ่งนะ นี่มันไว นี่ตัวกับผมเองเนี่ยก็ อาการก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะก็พยายามที่จะลาพวกเราเกือบทุกวันนะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้ลามันไปมันไปไวนะใช่ไหมครับคนที่มีอาการความดันโลหิตสูง โรคหัวใจนะโรควูบโรคอะไรเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้สูง ก็สั่งเสียซะนะว่า เวลาที่เรามีชีวิตอยู่ เนี่ยชีวิตคือการลงทุน ทุกอย่างมันเป็นกำไร เรามีโอกาสที่จะกลับเนื้อกลับตัวเรามีโอกาสที่ทำความดีสะสมบุญสะสมทะเบียนบุญก็ตอนที่มีชีวิตอยู่ นะครับพอมันไปแล้วเนี่ยหรือมันใกล้ไปมันทำอะไรไม่ค่อยได้ กำลังจิตมันอ่อนเพราะฉะนั้นขณะนี้ปัจจุบันนี้เราจึงต้องเร่งทำความดี จะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนนะผมก็ทำวันนี้ก็ไปพบกับกศนมาไปพบกับหลายคนไปกับลูกนะลูกไม่ไปโรงเรียนก็ลูกไปด้วย ก็ขับเคลื่อนงาน นะฮะโดยเฉพาะงานที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไม่รู้จะตายก่อนงานหรือเปล่าใช่ไหม งาน ที่จะ นำเด็กนักเรียนประชาชนมา มาแสดงความสามารถมาตามหาฝัน นะเป็นต้นแบบสังคม แล้วก็ขอฝากนะฮะพวกนักศึกษาที่จะกลับบ้านไปช่วยกันทำศูนย์ชีวิตใหม่ นะครับ ทำเถอะความดีนะฮะเราทำไม่เสร็จก็จะมีคนอื่นเขาสานต่อ นะอย่างน้อยศูนย์อ่างทองนะฮะก็มีแล้วไปช่วยกัน นะไปช่วยกันเป็นที่ปรึกษาเป็นทั้งวัดเป็นทั้งโบสถ์ให้กับพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่เราได้มาปรับทุกข์ได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปนี่คือสิ่งที่ จะทิ้งเอาไว้นะครับ ส่วนคุณงามความดีของท่าน คุณครูสุภชัยนิลวงศ์นะครับ แกก็พยายามจะมาคุยกับ ผมนะเกือบทุกทุกค่ำแหละ นะแกก็อยากจะคุยอยากจะระบายด้วยความเป็นห่วงเป็นใยในบ้านพักใจ ด้วยในหัวหน้าบ้านด้วย นะอยากจะพูดแต่มันก็พูดไม่ได้นะครับนะหลายสิ่งหลายอย่างที่แกเห็นนะฮะ ก็ได้ได้ซึมซับได้รับทราบได้เก็บข้อมูลของแกไปพอสมควรนะครับแล้วก็บางครั้งก็ได้บันทึกเทปไว้ด้วยนะครับที่แกพูดมานะฮะสิ่งต่างๆที่แกเป็นความห่วงใยที่แกฝากเอาไว้นะฮะ ก็ขอให้ดวงวิญญาณนะของคุณครูสุภชัย นะครับนิลวงศ์นะก็ ไปสู่สุคตินะ ไปสู่สุคติภูมิก็คือภูมิที่สูงขึ้น นะครับ โอ้แกจากไปแบบสบายๆนะเย็นสบายไม่ต้องทุกข์ทรมานได้ข่าวว่าเดือนหน้าหรืออะไรหมอนัดเรื่องเรื่องผ่าหัวใจ โอ้ถ้าต้องไปผ่าคงจะต้อง โอ้ เดี๋ยวถึงขั้นนั้นเลย นะเดี๋ยวมันจะเดินไม่ได้ ไปอย่างนี้ดีแล้ว หมดทุกข์หมดโศก ไปแบบสบายๆชีวิตพวกเราก็ต้องต่อสู้ต่อไป นะเผชิญกับความทุกข์ปัญหาอุปสรรคต่อไป จึงต้องมีสติ นะ เวลาไปไม่มีไม่ได้ลาแต่วันนี้ต้องทำตัวคุณงามความดีนะชีวิตคือการลงทุนก็ได้เรียนมาแล้วนะครับ เต็งก็บอกจดช้าๆพวกเราคงจะได้หลายประโยคพอสมควรนะครับทุกชีวิตล้วนแต่ มีภัยทั้งสิ้นภัยภายนอกภัยจากสิ่งต่างๆไม่เท่าภัยภายในใจ ไม่เท่าภัยจากตัวมนุษย์เอง ความคิดของมนุษย์เองนะครับความอาฆาตพยาบาทความโกรธความหลง ความยึดมั่นถือมั่นความมีตัวกูของกูอยู่ความไม่ปล่อยวางสิ่งต่างๆเนี่ยมันเป็นความทุกข์มากกว่า นะครับส่วนทุกข์จากภัยต่างๆภัยธรรมชาติภัยจากบุคคลอื่นนะมันแค่นิดเดียวมันน้อยนิดเดียวแต่ภัยจากภายในที่ตัวเอง คิดไม่เป็นไม่มีสติวุ่นวายสับสน นะขี้โมโห มีแต่ความอยากความต้องการเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ ไม่มีความ เผื่อแผ่แบ่งปันไม่มีความกตัญญูไม่รู้บุญรู้คุณประมาทต่อชีวิตผัดวันประกันพรุ่งอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็เที่ยว ผิดศีลนะฮะ มีอบายมุขของมึนเมาการพนันเที่ยวขี้เกียจคบคนชั่วเป็นมิตร หลายสิ่งหลายอย่างที่ มันเกิดจากตัวเราเองไม่ต้องไปโทษคนอื่นไม่ต้องไปโทษเพื่อนภัยจากตัวเอง แล้วก็แก้ได้ด้วยตัวเองเพียงแค่ฝึกจิตให้มันสงบนะครับเท่านั้นแล้วก็สะสมอริยทรัพย์ อริยทรัพย์ก็คือทรัพย์อันยิ่งใหญ่ ทรัพย์ภายในก็คือบุญนะบุญความสุขความเบิกบานใจความอิ่มใจนะเป็นสมบัติของเราที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อแต่ใช้การฝึกฝึกจากตัวเราเองนะครับ นี่ก็เป็น เรื่องที่ ใครที่ยังไม่ได้ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญก็ เรียนเชิญนะครับวันนี้